สวัสดีค่ะ สาระน่ารู้กับกลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดหนองคาย สำหรับวันนี้ขอนำเสนอ การแก้ไขข้อผิดพลาดในระบบ New GFMIS Thai อี พี ที่ หนึ่ง การกลับรายการเอกสารในระบบ New GFMIS Thai ส่วนราชการที่เป็นหน่วยเบิกจ่ายเงินต้องตรวจสอบความถูกต้องของงบทดลองในระบบ New GFMIS Thai เป็นประจำทุกเดือน หากพบข้อคลาดเคลื่อนให้รีบดำเนินการแก้ไขข้อคลาดเคลื่อนภายในวันที่ สิบ ของเดือนถัดไป สำหรับคลิปนี้เป็นวิธีการแก้ไขข้อคลาดเคลื่อนของเอกสารการรับและเบิกจ่ายเงิน โดยยกตัวอย่างมา สาม ประเภท ดังนี้ หนึ่ง การกลับรายการขอเบิกเงิน หรือเรียกสั้นๆว่าขอบกรณีที่หน่วยงานมีการบันทึกรายการขอเบิกเงินในระบบ New GFMIS Thai แล้วพบข้อคลาดเคลื่อน เช่น ระบุบัญชีแยกประเภท แหล่งของเงิน กิจกรรมหลัก รหัสงบประมาณ และจำนวนเงินไม่ถูกต้อง ส่วนราชการสามารถกลับรายการเอกสารขอเบิกได้เอง หากมีสถานะเอกสารเป็นศูนย์และ A สำหรับเอกสารสถานะ B แจ้งสำนักงานคลังจังหวัดกลับรายการเอกสารให้นะคะ ขั้นตอนการกลับรายการมีดังนี้ สถานะเอกสาร ศูนย์ สามารถกลับรายการได้ สอง วิธีด้วยกัน วิธีที่ หนึ่ง กลับรายการโดยใช้รหัสผู้บันทึก หน้าแบบฟอร์มที่บันทึกเลือกกลับรายการ ระบุเลขที่ใบขอเบิกเงิน เลขเอกสารขอเบิกเงิน พร้อมกับระบุเหตุผลการกลับรายการ วิธีที่ สอง กลับรายการโดยใช้รหัสผู้อนุมัติ ศูนย์หนึ่ง เลือกไม่อนุมัติ พร้อมกับระบุเหตุผลที่ไม่อนุมัติ สถานะเอกสาร A สามารถกลับรายการได้ สอง วิธีด้วยกัน วิธีที่ หนึ่ง กลับรายการโดยใช้รหัสผู้บันทึก หน้าแบบฟอร์มที่บันทึกเลือกกลับรายการ ระบุเลขที่ใบขอเบิกเงิน เลขเอกสารขอเบิกเงิน พร้อมกับระบุเหตุผลการกลับรายการ วิธีที่ สอง กลับรายการโดยใช้รหัสผู้อนุมัติ ศูนย์สอง เลือกไม่อนุมัติ พร้อมกับระบุเหตุผลที่ไม่อนุมัติ กรณีสถานะเอกสาร B แจ้งสำนักงานคลังจังหวัดกลับรายการเอกสารให้ค่ะ แต่มีข้อควรระวัง ห้ามกลับรายการ ช่วงเช้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกา ช่วงบ่าย เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สอง การกลับรายการขอจ่ายเงิน กรณีที่หน่วยงานมีการบันทึกรายการขอจ่ายเงิน ขอจอศูนย์ห้า ในระบบ New GFMIS Thai แล้วพบข้อคลาดเคลื่อน เช่น ระบุวันที่จ่ายเงิน และจำนวนเงินไม่ถูกต้อง ส่วนราชการสามารถกลับรายการเอกสารขอจ่าย ขอจอศูนย์ห้า ได้เอง โดยใช้รหัสผู้บันทึก หน้าแบบฟอร์มที่บันทึก เลือกกลับรายการ ระบุเลขที่ใบขอเบิกเงิน เลขเอกสาร ขอจอศูนย์ห้า พร้อมกับระบุเหตุผลการกลับรายการ สาม การกลับรายการรับเงินและนำเงินส่งคลัง กรณีที่หน่วยงานมีการบันทึกรายการรับเงินและนำเงินส่งคลังในระบบ New GFMIS Thai แล้วพบข้อคลาดเคลื่อน เช่น ระบุบัญชีแยกประเภท ระบุรหัสรายได้ ระบุรหัสเงินฝากคลัง ระบุศูนย์ต้นทุน และระบุคีย์อ้างอิงธนาคารไม่ถูกต้อง ส่วนราชการสามารถกลับรายการเอกสาร รับเงินและนำเงินส่งคลังได้เอง โดยใช้รหัสผู้บันทึกดังนี้ การรับรายได้แผ่นดินของตนเอง อาร์ เอ และการรับเงินนอกงบประมาณเงินฝากคลังของตนเอง อาร์ บี ส่วนราชการสามารถกลับรายการได้เอง โดยใช้รหัสผู้บันทึกหน้าแบบฟอร์มที่บันทึกเลือกกลับรายการ ข้อมูลเลขที่ใบบันทึกรายการบัญชี ให้ระบุเลขที่เอกสารการรับเงินที่ต้องการกลับรายการ พร้อมกับระบุเหตุผลการกลับรายการ การนำส่งรายได้แผ่นดินของตนเอง อหนึ่ง กรณีที่ยังไม่กระทบยอด ส่วนราชการสามารถกลับรายการได้เอง โดยใช้รหัสผู้บันทึกหน้าแบบฟอร์มที่บันทึก เลือกกลับรายการข้อมูลเลขที่ใบบันทึกรายการบัญชี ให้ระบุเลขที่เอกสารนำส่งเงินที่ต้องการกลับรายการ พร้อมกับระบุเหตุผลการกลับรายการ หากระบบกระทบยอดรายการนำส่งเงินแล้ว ส่วนราชการไม่สามารถกลับรายการเองได้ ต้องแจ้งสำนักงานคลังจังหวัดดำเนินการกลับรายการให้ค่ะ สำหรับการรับเงินรายได้แผ่นดินแทนกัน อาร์ ซี การรับเงินนอกงบประมาณฝากคลังแทนกัน อาร์ ดี การนำส่งเงินนอกงบประมาณฝากคลังของตนเอง อสอง การนำส่งรายได้แผ่นดินแทนกัน อสาม การนำส่งเงินนอกงบประมาณฝากคลังแทนกัน อสี่ การนำส่งเงินเบิกเกินในงบประมาณ อหก การนำส่งเงินเบิกเกินนอกงบประมาณ อเจ็ด และการนำส่งเงินทดลองภัยพิบัติ อแปด ส่วนราชการไม่สามารถกลับรายการได้เองค่ะ ต้องแจ้งสำนักงานคลังจังหวัด หรือกรมบัญชีกลางดำเนินการ แล้วแต่กรณีค่ะ แล้วมาพบกับสาระดีๆ สาระน่ารู้กับกลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดหนองคายใน อี พี หน้านะคะ ประสานงานกลุ่มงานระบบการคลัง สำนักงานคลังจังหวัดหนองคาย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สาม เบอร์ภายในต่อ สาม หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สี่ สาม สอง ห้า สาม สอง หก และ สาม สอง แปด ค่ะ ประสานงานกรมบัญชีกลาง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ